ป๊าดครับพี่น้องครับ นี่เป็นตาสอนให้นะครับผม กับข้าวเจ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ ที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าซิซาเนียนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำการเกี่ยวแล้วครับผม อายุตอนนี้ 100 มื้อพอดีครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากทุกช่องทางและก็ทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับ เรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บวกกับพ่อแม่พี่น้องป้องปายกำลังเบิ่งภาพนะครับ ตอนนี้เนาะ การถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ กับข้าวเจ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องกล่าวขวัญกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้เฮาเห็นอยู่แต่ต่างประเทศครับผม แต่ว่าที่นี่ครับไทยแลนด์นะครับผม อยู่ประเทศไทยของเฮานะครับ สำหรับสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าซิซาเนียนะครับ ซึ่งปลูกอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ พิกัดนี่อยู่อำเภอสรรคบุรีนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ แปลงของแฮปปี้การเกษตรนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอายุได้ 100 วันพอดีนะครับผมนี่เนาะ พร้อมที่ทำการเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เป็นอย่างไร ลักษณะประจำพันธุ์นะครับผม เป็นข้าวเจ้านาปังนะครับ ใส่ได้ทุกฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับผม ลำต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ย ลำต้นแข็งแรง แตกกอได้ดีนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือมีระแงะจับถี่ครับผม จับถี่นี่หมายความว่าในหนึ่งรวงนะครับ จะมีเมล็ดถึง 500 ถึง 600 เมล็ดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้นใดที่สมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นนะครับ ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม ที่ดกที่สุดนะครับ ก็คือสายพันธุ์นี้ครับ ซิซาเนียนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเมล็ดนะครับ ทั้งใหญ่และก็ยาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ ใหญ่ยาวนะครับ มีลักษณะต่างๆเป็นอย่างไร อยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งครับนี่ เห็นบ่นี่ ลักษณะของต้น ลักษณะของฮวง ลักษณะของเมล็ดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอานี่สำหรับท่านใดที่มีความสนใจเด้อนะครับ ก็ติดตามนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ติดต่อมาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ เป็นตาสอนให้เนาะ เอารายละเอียดต่างๆของการเก็บเกี่ยวเป็นยังไง จั่งไปเบิ่งกันครับผม